สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม DraconiaSaga นะครับสำหรับคลิปนี้พามาไกด์แนะนำระบบดาไคกันนะครับ ว่ามันคืออะไรแล้วก็เราควรใส่ดาไคแบบไหนในช่วงต้นเกม แล้วก็ควรใส่ดาไคแบบไหนในช่วง late game นะครับ ถ้าพร้อมไปรับชมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับเรื่องแรกก็คือดาไคคืออะไรนะครับ ดาไคเป็นระบบที่จะปลดล็อกตั้งแต่ช่วงเลเวลประมาณ สิบ ต้นๆนะครับ มันจะเป็นคริสตัลที่เอาไว้ใส่ในแผ่นผังของมังกร เพื่อเพิ่มค่า stat ให้กับตัวละครของเราโดยตรง ซึ่งนอกจากการใส่แล้วจะเพิ่ม stat โดยตรงแล้วนะครับ ยังมีการปลดระบบ Resonance ด้วยนะครับ ซึ่งระบบจะกำหนดว่าในแผ่นผังของมังกรตัวนี้จะต้องใส่ดาไคประเภทไหนบ้างนะครับ ถ้าใส่ได้ตามที่แผนผังกำหนดก็จะได้ค่า stat มาเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นแผนผังของมังกร ดี อาร์ นะครับ จะต้องใส่ดาไคสีน้ำเงิน สอง ชิ้น แล้วก็ดาไคสีแดง สาม ชิ้นนะครับ เราก็ต้องไปหาดาไคประเภทเดียวกันมาใส่เพื่อปลดล็อก stat เพิ่มเติมทางด้านขวา ซึ่งยิ่งเราใส่ดาไคระดับสูงๆอย่างเช่นใส่ เอส เอส อาร์ ทั้งหมดเลยเนี่ย ก็จะทำให้เกรดของ Resonance สูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่า stat ด้านขวาเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย แต่ถ้าเรามีไม่ครบอย่างเช่นมี เอส เอส อาร์ ทั้งหมด สี่ ชิ้น มี อาร์ ชิ้นหนึ่ง เกรด Resonance จะนับอันที่ต่ำที่สุดนะครับ ก็คือเป็นเกรด อาร์ ทำให้ได้ stat น้อยนะครับ โดยเมื่อเราเดิน quest story ไปเรื่อยๆนะครับ จะทยอยปลดล็อกแผนผังมังกรแต่ละประเภทเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขใส่ดาไคประเภทต่างๆที่แตกต่างกันไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในระบบดาไคเรายังสามารถรวมดาไคประเภทเดียวกันนำมาผสมเป็นดาไคระดับสูงขึ้นได้อีกด้วยนะครับ โดยการใช้ดาไคประเภทเดียวกันและสีเดียวกันเนี่ยอีกสองตัว เรื่องต่อมาก็คือดาไคสามารถหาได้จากไหนบ้างนะครับ แหล่งหาดาไคแหล่งแรกก็คือบททดสอบดาไคนะครับ เป็น quest รายวันที่เราสามารถไปฟาร์มหาดาไคได้สี่ตัวต่อวันนะครับ ในแต่ละวันจะสุ่มดาไคในหน้ากระดานมาให้ ซึ่งถ้าเกิดในหน้ากระดานไม่มีตัวดาไคที่เราต้องการนะครับ หรือว่ามีดาไคระดับสูง ก็สามารถรีกระดานใหม่ได้นะครับ โดยการรีครั้งแรกจะฟรีอยู่นะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปจะใช้เหรียญทอง และรีได้สูงสุดแค่ห้าครั้งต่อวันนะครับ ดังนั้นนะครับสายฟรีสายเติมน้อยก็สามารถหาดาไคได้ฟรีๆเช่นเดียวกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ดาไคในบททดสอบจะมีระดับสูงสุดแค่ เอส อาร์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งเราก็อาจจะทยอยหาตัวที่ซ้ำกัน แล้วก็เอาไปเลื่อนขั้นเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ได้นะครับ ถึงแม้ว่าดาไคตัวนั้นจะไม่ใช่ stat ที่ตรงสายอาชีพเรานะครับ แต่ว่าก็เป็นวัตถุดิบเอาไว้ metamorph ในอนาคตได้นะครับ แหล่งที่สองในการหาดาไคก็คือการกดกาชานะครับ โดยจะมีทั้งหมดสองตู้ก็คือตู้อัญเชิญแบบปกติ แล้วก็ตู้อัญเชิญศักดิ์สิทธิ์นะครับ ความแตกต่างระหว่างสองตู้นี้ก็คือตู้ศักดิ์สิทธิ์จะได้ดาไค เอส เอส อาร์ แบบ อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ซึ่งจะมี stat ที่ดีกว่า เอส เอส อาร์ จากตู้ปกติเล็กน้อยนะครับ โดยการกดอัญเชิญตู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะต้องใช้ถุงขนมของ ดี อาร์ สามารถซื้อได้จากร้านค้าโดยการใช้เพชรลุง หรือว่าซื้อจากร้านค้าทองก็ได้ครับที่ใช้เงินสีทองเนี่ยแลก ส่วนกาชาตู้ปกติจะใช้ตั๋วอัญเชิญดาไคซึ่งสามารถซื้อจากร้านค้าก็ได้หรือว่าหาจากกิจกรรมในเกมก็ได้นะครับ และแหล่งที่ สาม ในการหาดาไคก็คือผสมชิ้นส่วนดาไคในกระเป๋านะครับ ยกตัวอย่างชิ้นส่วนดาไค เอส อาร์ นะครับ ถ้าเกิดเก็บครบ ยี่สิบ ชิ้น จะสามารถแลกดาไค เอส อาร์ แบบสุ่มได้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ หรือว่าชิ้นส่วนดาไค เอส อาร์ นะครับ ถ้าเก็บครบ ห้าสิบ อัน จะแลกดาไค เอส อาร์ แบบสุ่มได้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ ซึ่งมีโอกาสออกดาไค เอส อาร์ แบบ อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ โดยชิ้นส่วนดาไคเหล่านี้นะครับ ก็จะได้จากการกดกาชาด้วยนะครับ ต่อมาเรื่องที่ สาม ก็คือเราจะดูดาไคยังไงว่าชิ้นไหนเหมาะกับอาชีพของเรานะครับ ให้เราเข้าไปที่ดาไคที่เราสนใจนะครับ แล้วก็ตรงคำอธิบายเนี่ยจะมีตัวหนังสือสีชมพูบอกอยู่ว่าเป็นแบบไหนนะครับ อย่างเช่น เอ ที เค ทุกประเภทก็คือสามารถใช้ได้หมดทั้งอาชีพสายกายภาพหรือว่าสายเวทมนต์ หรือว่า พี เอ ที เค ก็คือ Physical Attack จะเน้นเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพนะครับ อย่างเช่นของสายอาชีพหอกโล่แล้วก็ Archer ส่วนถ้าเกิดเป็น เอ็ม เอ ที เค ก็คือจะเป็น Magic Attack นะครับ จะเน้นเพิ่มพลังโจมตีสายเวท อย่างเช่นอาชีพ Wizard หรือว่า Dancer ส่วนพลังกระหน่ำยิงก็คือจะเน้นเพิ่ม Critical นะครับ ส่วน stat สมดุลก็คือจะมีทั้ง damage ผสมกับความถึก แล้วก็การเอาชีวิตรอดก็คือการเน้นความถึกล้วนๆ อย่างเช่นเพิ่มค่า เอช พี หรือว่า Defense นะครับ ทางนี้นะครับดาไคบางชิ้นเนี่ยพอทำการ metamorph เป็นระดับ ยู อาร์ แล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติด้วยนะครับ เพราะตอนมันเป็น เอส เอส อาร์ เนี่ยอาจจะเพิ่มพลังโจมตีสายเวท แต่พออัพเป็น ยู อาร์ แล้วกลายเป็นว่าเพิ่มพลังโจมตีสายกายภาพซะอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นก่อน metamorph เนี่ยควรจิ้มดูก่อนว่าตอนที่ metamorph เป็นร่างคนแล้วเนี่ยมันตรงสายหรือเปล่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นคริสตัลลีโอซิเมียสีเขียว Starlight นะครับ stat พื้นฐานจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพกับเวทมนต์แล้วก็ เอช พี นะครับ แล้วก็ตรงเลเวลสายยาจะเพิ่มค่า INT แต่พอกด metamorph ขึ้นมาเป็นลีโอซิเมียไดโนร่างมนุษย์นะครับ ตรงเลเวลสายยาจะเปลี่ยนเป็นเพิ่ม Strength แทนนะครับ ก็คือจะเหมาะกับสายกายภาพแทนและ ดังนั้นก่อน metamorph ดาไคระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยนะครับ ควรดูก่อนนะครับว่าระดับ ยู อาร์ ที่เราจะ metamorph ไปเนี่ยตรงสายอาชีพเราไหมนะครับ เรื่องต่อมาคือการอัปเกรดแล้วก็การ metamorph ดาไคเป็นระดับ ยู อาร์ นะครับ โดยการอัปเกรดจะทำให้ดาไคแต่ละอันเนี่ยมี stat พื้นฐานเพิ่มขึ้น รวมถึงปลดล็อก stat เพิ่มเติมเมื่อถึงเลเวลที่กำหนดด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคริสตัลโกเวนตัวนี้นะครับ ที่ stat พื้นฐานจะเพิ่มค่า Vit แล้วก็ Strength นะครับ ยิ่งอัปเกรดดาไคตัวนี้เลเวลสูงขึ้นก็จะยิ่งทำให้ stat เหล่านี้เพิ่มขึ้น รวมถึงตรง stat เพิ่มเติมด้านล่างนี่นะครับ ถ้าเกิดผมอัพจนถึงเวลสิบสองเนี่ย ก็จะได้โบนัสตัวคูณ critical เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านหลังของแต่ละ stat เพิ่มเติมนี่นะครับ จะมีเลเวลกำกับอยู่อย่างเช่นเลเวลสาม หก เก้า สิบสอง เป็นต้นนะครับ โดยการอัปเกรดดาไคเลเวลหนึ่งถึงหกจะใช้แค่ผงดาไคอย่างเดียวเท่านั้น แต่การอัปเกรดดาไคเลเวลเจ็ดถึงสิบสอง จะใช้สะเก็ดดาไคแล้วก็ต้นกำเนิดพลังของดาไคแต่ละประเภทด้วยนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดเราอัพดาไคประเภทสีเขียว Starlight นะครับ ก็ต้องใช้ต้นกำเนิดพลังสีเขียว Starlight ในการอัปเกรดเลเวลด้วยนะครับ โดยการอัปเกรดสามารถอัพไปก่อนได้เลยนะครับ หากไม่ได้ใช้ดาไคตัวนั้นในภายหลังแล้ว สามารถรีเซ็ตเพื่อคืนของที่อัพไปทั้งหมดคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ โดยเราเสียเงินแค่ หนึ่งหมื่น silver เท่านั้นนะครับ เรามาดูแหล่งหาของอัปเกรดดาไคกันนะครับ อย่างแรกก็คือตัวผงสะเก็ดแล้วก็ต้นกำเนิดพลังนี่นะครับ สามารถหาได้จากการกดกาชาดาไคเลยนะครับ เนื่องจากว่ากาชาดาไคเนี่ยไม่ได้ออกแค่คริสตัลของมังกรแต่ละตัวเท่านั้นนะครับ มีของอัพเลเวลเหล่านี้ด้วย อันที่สองก็คือสามารถผสมแลกเปลี่ยนได้ที่หน้ากระเป๋านะครับ แล้วก็เข้าไปที่แท็บแลกเปลี่ยน แล้วเข้าไปที่แท็บดาไคนะครับ สามารถเอาผงหรือว่าเศษระดับต่ำๆเนี่ยกับทองมาผสมเป็นของอัพระดับสูงขึ้นได้ อันดับที่สามก็คือเข้าไปที่ร้านค้าแล้วเลือกแท็บร้านเพชรแล้วก็ดาไคนะครับ สามารถใช้เพชรฟ้าซื้อโดยตรงได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากประหยัดนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยให้เข้าไปที่แท็บขีดจำกัด แล้วซื้อแพ็คอัปเกรดดาไคจะได้ของอัพที่คุ้มค่าคุ้มราคามากกว่า แต่ซื้อได้เพียงแพ็คเดียวต่อวันนะครับ แหล่งที่สี่ก็คือร้านค้าแต้มนะครับ สามารถเอาแต้มกิจกรรมต่างๆเนี่ยไปแลกของอัปเกรดดาไคได้ด้วย เช่นดาคอยหรือว่าแต้มกองรบนะครับ ทีนี้มาพูดถึงการ metamorph ดาไคกันนะครับ นอกจากการอัปเกรดแล้วเรายังสามารถทำให้ดาไคแต่ละอันเนี่ย metamorph เป็นระดับ ยู อาร์ ได้ด้วย การ metamorph ก็คือการเลื่อนขั้นจากดาไคระดับ เอส เอส อาร์ เป็นระดับ ยู อาร์ นะครับ โดยดาไคระดับ ยู อาร์ จะเป็นระดับสูงสุด และมีประเภทผสมตามเงื่อนไขของดาไคแต่ละอันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของลีโอซิเมียสีเขียว Starlight นะครับ ถ้าจะ metamorph เป็น ยู อาร์ จะต้องมีตัวมันเอง แล้วก็ลีโอซิเมียสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน ส่วนอีกสองอันจะเป็นดาไค เอส เอส อาร์ อันไหนก็ได้นะครับ ขอแค่ครบ ห้า ชิ้นก็สามารถ metamorph ได้แล้ว โดยหลังจาก metamorph ไปแล้วนะครับ ระบบจะคืนของที่เราอัปเกรดดาไค เอส อาร์ ตัวนั้นคืนมาให้ และดาไค ยู อาร์ จะมีการผสมประเภทนะครับ อย่างเช่นตัวของลีโอซิเมียเมื่อสักครู่นี้มีทั้งสีเขียว สีแดง แล้วก็สีฟ้าที่เป็นตัวเดียวกันใช่ไหมครับ ก็จะผสมประเภททั้งหมดเลยเป็นทั้งสีแดง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน ทำให้ตัวดาไค ยู อาร์ อันนี้สามารถเอาไปใส่แผ่นผังมังกรได้หลายแบบนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การอัปเกรดดาไคระดับ ยู อาร์ ตั้งแต่เลเวลเจ็ดขึ้นไปเนี่ยจะยากนะครับ เนื่องจากว่าต้องใช้ต้นกำเนิดพลังแบบผสมรวม ซึ่งสามารถหาของอัปเกรดตัวนี้ได้จากการเข้ากิจกรรมรบพุ่งพิชิตชัย ร้านค้าดาคอย หรือว่าการผสมต้นกำเนิดพลังทุกสีมาแลกเปลี่ยนนะครับ ต่อมาเป็นการ re-op ดาไค ยู อาร์ หรือในเกมจะเรียกว่าการกำเนิดใหม่นะครับ ดาไคระดับ ยู อาร์ นอกจากจะเป็นขั้นสูงสุดแล้วนะครับ ยังสามารถ re-op หรือกำเนิดใหม่ได้ ซึ่งสามารถทำได้แค่เฉพาะดาไคระดับ ยู อาร์ เท่านั้น การ re-op จะเป็นการสุ่ม stat และระบบจะคำนวณเป็นค่า บี อาร์ โดยรวมมาให้ด้านล่างนะครับ เราอาจจะเลือกออฟใหม่แทนที่จากค่า บี อาร์ ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะดูจากออฟที่ได้มาแล้ว มันตรงสายอาชีพเราก็ได้นะครับ อย่างเช่นสายกายภาพได้ค่า Strength มาก็เอามาแทนที่ได้ หรือว่าสายเวทได้ค่า Int มาก็เอามาแทนที่ได้นะครับ โดยการ re-op กำเนิดใหม่หนึ่งครั้งจะใช้ใบเครื่องรางทั้งหมดหกใบนะครับ ตั๋วเครื่องรางสีทองสามารถซื้อได้จากร้านค้า แล้วก็มีแบบแพ็คลดราคาที่ซื้อได้วันละหนึ่งกล่องด้วยนะครับ นอกจากนี้ในการ re-op กำเนิดใหม่เรายังสามารถล็อกออฟได้ด้วยนะครับ โดยออฟไหนที่มันสวยๆเนี่ยเราสามารถล็อกไว้นะครับ แต่ว่าทั้งเนี้ยในการกด re-op ใหม่เนี่ยจะต้องใช้ตั๋วเครื่องรางจำนวนเยอะขึ้นต่อการกดหนึ่งครั้งนะครับ นอกจากนี้นะครับในการกด re-op กำเนิดใหม่ ถ้าเรากดไปทั้งหมดประมาณ สามสิบ ครั้งแล้วนะครับ ค่า stat ต่ำสุดจะอัปเกรดขึ้นมาเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ จากเดิมที่เวลากด op เนี่ยมันจะมีสีเขียวปนๆมาด้วยนะครับ นี่นะจะเห็นว่า orb จากการกดกำเนิดใหม่จะมีแค่ orb สีฟ้าขึ้นไปแล้วเท่านั้นนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของในช่วงต้นเกมเราควรจัดดาไคแบบไหนดีนะครับ โดยในช่วงต้นเกมไม่ว่าจะเป็นอาชีพสายไหนก็ตามนะครับ เราควรใส่ดาไคที่เพิ่มพลังโจมตีเป็นหลักก่อน หรือว่าเพิ่ม stat ที่ทำให้เราตีแรงขึ้นเป็นหลักนะครับ อย่างเช่นสายกายภาพก็หาค่า Strength หรือว่าสายเวทก็หาค่า Int นะครับ เพื่อให้การผ่าน quest รายวันเนี่ยง่ายขึ้น อย่างเช่น การลงบททดสอบดาไคนี่นะครับ จะเป็นการลงแบบคนเดียวไม่ได้มีปาร์ตี้ หรือว่าการลงกิจกรรมต่างๆ ที่วัด ranking ตาม damage ที่เราทำได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้ควรหาดาไคที่เน้นโจมตีไปก่อน หรือว่าดาไคที่เพิ่มพลัง critical นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่มีงบสูงก็ควรใส่ดาไคระดับ เอส เอส อาร์ ไปก่อน ยังไม่จำเป็นต้องทำระดับ ยู อาร์ นะครับ เนื่องจากว่าในช่วงเลเวลเจ็ดเนี่ย มันจะใช้ของอัพที่ค่อนข้างยากนะครับ แถมต้องเสียเพชรฟ้าไป re-op กำเนิดใหม่อีกหลายทอดด้วยนะครับ ดังนั้นสรุปง่ายๆก็คือในช่วงแรกนะครับ ถ้าเกิดใครเติมน้อย ใส่แบบ เอส เอส อาร์ ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็นระดับต่างหรือว่าเติมเยอะ กดกาชารัวๆหาดาไคที่ต้องการแล้วก็กด Metamorph เป็น ยู อาร์ ได้เลยนะครับ และเรื่องสุดท้ายก็คือการจัดดาไคระดับ ยู อาร์ ของแต่ละสายนะครับสำหรับใครที่สามารถทำดาไคได้ถึงระดับ ยู อาร์ ได้ไวหรือว่าเล่นจนถึงประมาณกลางๆเกมแล้วเนี่ยจะแนะนำดาไคที่เหมาะสมกับสายกายภาพหรือว่าสายเวทดังนี้นะครับโดยเราจะเข้าไปที่หน้าบันทึกนะครับแล้วก็ดูระดับ ยู อาร์ ตรงนี้นะครับซึ่งจะดูได้ตอนประมาณเวลสามสิบหกที่ปลดล็อกระบบ Metamorph แล้วนะครับ ในส่วนแรกก็คือดาไคที่เหมาะกับสองสายอาชีพเลยไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือว่าเวทมนต์นะครับ ตัวแรกก็คือคอนูเล็กลาคานนะครับตัวนี้ stat พื้นฐานจะบวกพลังโจมตีทั้งเวททั้งกายภาพนะครับแล้วก็บวก เอช พี ด้วยแล้วก็ตรงเลเวลสายยาจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์นะครับ ใช้ได้หมดทุกอาชีพเลยไม่ว่าจะเป็นหอกโล่นักธนู wizard หรือว่า dancer นะครับ ชิ้นส่วนคอนูเล็กระดับ เอส เอส อาร์ ในการเอามา Metamorph สามารถดูได้ที่ขวาล่างเลยนะครับ ต่อมาตัวที่สองก็คือ Rubicon Gomora stat พื้นฐานจะเพิ่มค่า Critical แล้วก็ เอช พี นะครับแล้วก็ตรงเลเวลสายยาจะเพิ่มค่า Critical ค่า Critical จะมีผลหมดไม่ว่าจะเป็นการสร้าง damage หรือว่าการ heal ของอาชีพ dancer นะครับ ตัวที่สามที่ใช้ได้หมดทุกอาชีพก็คือ Constella Moss นะครับพื้นฐานจะบวกพลังโจมตีทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์แล้วก็ อาร์ เอส แอล นะครับแล้วก็ตรงเลเวลสายยาจะเพิ่มค่า Critical ต่อมาเป็นดาคาย ยู อาร์ ของสายกายภาพนะครับตัวแรกก็คือ Gowen Isaac นะครับพื้นฐานจะบวกค่า Vit แล้วก็ Strength นะครับแล้วก็ตรงเลเวลสายยาจะได้ค่า Strength เพิ่มเติมเข้าไปอีก สายกายภาพอีกหนึ่งตัวก็คืออามาริล่าคาริน่านะครับพื้นฐานจะบวกค่า Vit แล้วก็ Strength แล้วก็ตรงเลเวลสายยาจะเพิ่มค่า อาร์ เอส แอล และอีกหนึ่งตัวของสายกายภาพก็คือ Leosimia Dino นะครับพื้นฐานจะบวกพลังโจมตีเวทแล้วก็กายภาพแล้วก็บวก เอช พี ด้วยแล้วก็ตรงเลเวลสายยาจะเพิ่มค่า Strength นะครับ ต่อมาเป็นดาไค ยู อาร์ ของสายเวทกันบ้างนะครับ อันแรกก็คือ เวอริสตาเจด นะครับ พื้นฐานจะบวกค่า เอช พี แล้วก็ค่า Int แล้วก็ตรงเลเวลสายยาจะเพิ่มค่า Int เพิ่มเติม อีกหนึ่งตัวของสายเวทก็คือชีเกอร์ทิชา stat พื้นฐานจะบวกพลังโจมตีกายภาพแล้วก็เวทมนต์แล้วก็ค่า Vit นะครับ แล้วก็ตรงเลเวลสายยาจะได้ค่า Int เพิ่มเติม และดาคาย ยู อาร์ สุดท้ายของสายเวทก็คือมัดดอนดาเลียนะครับ stat พื้นฐานจะบวก เอช พี แล้วก็ค่า Int แล้วก็ตรงเลเวลสายยาจะได้พลังโจมตีทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์นะครับ และนี่ก็เป็นการแนะนำระบบดาไคในเกม DraconiaSaga นะครับตกหล่นในจุดไหนไปขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ